สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทอง Special ครับ คลิปนี้คลิปพิเศษนะครับ เป็นคลิปที่พูดถึงภาพรวมทิศทางราคาทองคำนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจนำมาฝากทุกท่านผู้ชมทางบ้านนั่นก็คือนะครับปัจจัยนะครับที่จะหนุนราคาทองนะครับให้เติบโตไปต่อนะครับในช่วงของปลายปี หกสิบเจ็ด นี้นะครับ จะมีปัจจัยอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ หากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ สอง ที่ปรึกษาการลงทุน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง
สืบสานความเชื่อ ความศรัทธา วัฒนธรรม ลุ่มน้ำโขง ประเพณีออกพรรษา บั้งไฟพญานาค ทองคำแท่งนาคราช ผลิตจากแหล่งทองในประเทศไทย นาคราช ทองคำแท่งออสสิริส เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทอง ศูนย์จุดสาม กรัม หนึ่ง สลึง หนึ่ง บาท เริ่มต้น หนึ่งพัน บาท Gold Treasure Thai Flower ทองคำแท่งออสสิริส เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า น้ำหนักทอง หนึ่ง กรัม หนึ่ง บาท สอง บาท และ หนึ่ง ออนซ์ เริ่มต้น สามพัน บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของปัจจัยนะครับที่จะหนุนราคาทองคำนะครับให้ไปต่อในปี หกสิบเจ็ด นี้มีปัจจัยอะไรกันบ้างนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับ ราคาทองยังคงได้รับแรงหนุนนะครับจากที่ตลาดนะครับยังคง forecast ว่านะครับธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับน่าจะเริ่มเข้าสู่นะครับเข้าสู่การลดดอกเบี้ยอีกระลอกหนึ่งนะครับหลังจากที่มีการปรับลดในเดือนกันยายนนะครับและก็คาดกันว่านะครับในเดือนพฤศจิกายนกับธันวาคมนี้ ธนาคารกลางสหรัฐน่าจะลดดอกเบี้ยอีกประมาณครั้งละ ยี่สิบห้า basis point นะครับ รวมทั้งหมดนะครับปีนี้อาจจะมีการลดไปถึงนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับหากรวมในช่วงของเดือนกันยายนด้วย และเป็นไปตาม dot plot เฟดจนถึงปลายปีนี้นะครับผมและรวมไปถึงครับการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยอาจจะลดดอกเบี้ยนะครับไปจนถึงปี หกสิบแปด และ หกสิบเก้า ด้วยนะครับฉะนั้นปัจจัยหนุนในระยะยาวยังคงเป็นปัจจัยในเรื่องของวงจรดอกเบี้ยขาลงนั่นเองครับสองก็คือในส่วนของปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับที่ยังคงปะทุนะครับสร้างความกังวลนะครับไปยังทั่วโลกนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะสงบนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งรัสเซียยูเครนที่มีปัญหาเรื้อรังมาหลายปีแล้วรวมไปถึงในส่วนของภูมิภาคตะวันออกกลางซึ่งตอนนี้ถือว่าลุกลามนะครับในหลายๆประเภทในหลายๆประเทศนะครับในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับส่งผลทำให้ความกังวลเนี่ยนะครับยังคงมียาวนานต่อไปนั่นเองหากยังไม่จบนะครับในการยุติการยิงเร็วๆนี้นะครับก็คาดการณ์ว่าปัจจัยหนุนนี่แหละจะทำให้ราคาทองเนี่ยเติบโตต่อไปจนถึงท้ายปีครับ สามก็คือเงินเฟ้อนะครับของฝั่งสหรัฐมีแนวโน้มลดลงตัวเลขเศรษฐกิจแรงงานเนี่ยหากมีสัญญาณนะครับชะลอตัวหรือออกตัวมาแย่เนี่ยก็จะปัจจัยที่ทำให้ราคาทองเนี่ยเติบโตกันต่อไปนั่นเอง ปัจจัยที่สี่ครับความต้องการของธนาคารกลางนะครับแล้วก็กองทุนต่างๆยังคงมีความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเดือนหน้านะครับจะมีในเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐแน่นอนครับว่าความไม่แน่นอนในช่วงของเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยจะทำให้นักลงทุนเนี่ยเข้าถือทองครองทองคำมากขึ้นนะครับแล้วก็จะเข้าสู่ในเรื่องของเพดานสานิเพดานหนี้สหรัฐนะครับที่มีแนวโน้มเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ความกังวลในเรื่องของ government shutdown ของฝั่งสหรัฐเนี่ยอาจจะกลับมาในช่วงของปลายปีนี้รวมไปถึงนะครับในส่วนของข้อเจ็ดครับ de-dollarization แน่นอนครับว่านะครับการใช้ดอลลาร์เนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวลดลงนั่นเองนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับทาง บริกส์ นะครับก็เปิดตัวสกุลเงินใหม่นะครับที่มีทองคำเป็น backup แน่นอนครับว่าทองคำเนี่ยจะได้อานิสงส์จากปัจจัยเต็มๆจากสกุลนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับในส่วนของความต้องการของบริโภคทองคำในช่วงปลายปีเนี่ยที่มีแนวโน้มนะครับส่วนใหญ่แล้วเป็น high season ของทองเลยก็คือมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็คือปัจจัยที่จะหนุนราคาทองนะครับให้ปรับตัวขึ้นต่อในช่วงของปลายปีนี้นะครับหากปัจจัยทั้งหมดนะครับเป็นในเชิงตรงข้ามเนี่ยนะครับผมก็อาจจะทำให้ราคาทองเนี่ยนะครับชะลอความร้อนแรงลงมาบ้างแต่ในระยะกลางระยะยาวยังคงมองว่านะครับทองคำนะครับยังคงได้รับแรงปัจจัยเชิงบวกนะครับต่อไปในระยะ หนึ่งถึงสอง ปีนี้นะครับในส่วนของสถานการณ์ราคาทองปัจจุบันนะครับผมจะเห็นว่านะครับ Gold Spot นะครับไปทำ all time high ที่ระดับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยในส่วนของราคาทองไทยด้วยเช่นกันครับไปทำสถิติขายออกสูงสุดเนี่ยในส่วนของราคาทองคำแท่งเนี่ยสูงถึง สี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับผมสูงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับและเรายังคงเชื่อมั่นว่านะครับจุด all time high นะครับยังคงมีโอกาสให้เห็นต่อนะครับผมตอนนี้เราวานิชธนกิจทั่วโลกเนี่ย forecast ว่า Gold Spot เนี่ยนะครับยังคงมีโอกาสเติบโตไปที่ สองพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ถึง สามพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยในระยะ หนึ่งถึงสิบสอง เดือนข้างหน้านี้นะครับประกอบกับในส่วนของปัจจัย cycle ดอกเบี้ยขาลงนะครับที่จะ run ต่อไปอีกปี สอง ปีเนี่ยนะครับจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองเนี่ยเติบโตไปในอนาคตครับ ถ้าดูในส่วนของ Fed Dot Plot นะครับเห็นไหมครับว่านะครับทิศทางดอกเบี้ยยังคงลดต่อเนื่องอยู่ นะครับและในอดีตในอดีตเนี่ยนะครับเมื่อเข้าสู่ cycle ลดดอกเบี้ยส่วนใหญ่เป็นไงฮะทองลงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ขออภัยครับทองขึ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นสถิติที่ track มานะครับในส่วนของภาพรวมนะครับผมนะฮะคาดการณ์สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับฝั่งออสเตรเลียเองครับก็ยังคงมองว่าราคาทองน่าจะไปแตะราวๆ สามพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยในระยะ สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับนี่ก็เป็นปัจจัยนะครับจากต่างๆที่เล่ามานี่แหละครับยังคงเป็นปัจจัยหนุนนำนะครับไปในระยะอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านะครับบนเว็บของดอกเบี้ยขาลงนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมแนวโน้มราคาทองคำปัจจุบันจะสังเกตเห็นว่าราคาทองต้นปีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับจนล่าสุดเนี่ยไปทำ all time high สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยในส่วนของราคาทองโลกภาพรวมใหญ่เป็น up trend หรือเทรนขาขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของตัว performance price นะครับก็ถือว่า บวกเกือบเจ็ดร้อยเหรียญนะครับหรือประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในส่วนของตัว ทองคำในประเทศเช่นกันครับแค่ปีเดียวต้นปีนะครับบวกขึ้นมาหมื่นกว่าบาทนะครับเพิ่มขึ้นมาเกือบ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอ้างอิงราคาต่ำสุดที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อย ถึง สี่หมื่นสี่พัน นะครับจากจุดต่ำสุดของปีกับจุดสูงสุดของปีนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับในส่วนของราคาทองคำในประเทศย้อนหลังนะครับซึ่งมองว่ายังเป็นเทรนด์ขาขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะเหตุผลสุดท้ายนะครับทำไมต้องลงทุนทองคำนะครับแน่นอนคือว่าทองคำช่วยป้องกันเงินเฟ้อนะครับและกระจายความเสี่ยงนะครับและเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับในยามที่เศรษฐกิจนะครับมีความไม่แน่นอนนะครับสภาพคล่องนะครับและเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้นะครับสุดท้ายนะครับก็ ปิดตรงที่นะครับก็ ปัจจัยนะครับที่หนุนราคาทองก็มีประมาณ แปด ข้อโดยสโคปนี้นะครับผมนะฮะปัจจัยอะไรจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามในส่วนของ Fundamental นะครับที่มีการอัปเดตวันต่อวันนะครับและรวมไปถึงนะครับข้อมูลทางเทคนิคก็อาจจะต้องพิจารณาประกอบนะครับผมนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ท่านผู้ฟังนะครับคงได้ประโยชน์แล้วนะครับว่ามีปัจจัยอะไรที่จะหนุนราคาทองกันบ้างนะครับเพื่อที่จะนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไป back up นะครับผมนะแล้วก็วางแผนในการตัดสินใจลงทุนทองคำในระยะยาวสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ สอง ที่ปรึกษาการลงทุน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง
สืบสานความเชื่อ ความศรัทธา วัฒนธรรม ลุ่มน้ำโขง ประเพณีออกพรรษา บั้งไฟพญานาค ทองคำแท่งนาคราช ผลิตจากแหล่งทองในประเทศไทย นาคราช ทองคำแท่งออสลิส เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทอง ศูนย์จุดสาม กรัม หนึ่ง สลึง หนึ่ง บาท เริ่มต้น หนึ่งพัน บาท Gold Treasure Thai Flower ทองคำแท่งออสลิส เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า น้ำหนักทอง หนึ่ง กรัม หนึ่ง บาท สอง บาท และ หนึ่ง ออนซ์ เริ่มต้น สามพัน บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย